นะครับ ตาม โค้งสุดท้ายนะครับ ตามแม่สถาพรนะครับ แม่สถาพร มาเจอ
ใกล้หวยออกแล้วยายมาขอโชคขอลาภ
กำลังไหว้ ขอเลขด้วยนะครับเนาะแต่เลขแม่ได้แล้วนะครับ
ตัวที่จุดไว้นี่แหละเนาะ
แต่ว่าวันนี้พอดีมา จุด
ได้สามตัวสอง
บนบานให้บอกกล่าวนะฮะเลขที่จุดไว้ได้คอยออกนะครับ แม่สถาพรท่านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีมากเลยนะครับ จะเส้นไหว้บอกตลอด
นี่จีนซ้อมเด้อคุณเจ้า เทวดาน้อยกับนาคน้อยเขาอยู่ด้วยกัน พญานาคน้อย ก็อยู่ในหนองนี้จ้ะ
โอ
แล้วเว้ลาเขามาเล่นด้วยกันเขาก็ขึ้นมาเขาก็เล่นน้ำนะ ในนี้ จ้ะแล้วก็เขาไปอยู่ในหนอง
อืม
ตอนก่อนอยู่บ้านนู้นจ้ะแล้วไม่มีเพื่อน จ้ะเขาก็เลยมาอยู่กับเทวดาน้อย
ครับ
จ้ะร่วมกัน
อ่ะ เป็นความ
เจอโหปตาเด้อตาเยอะ
ฝันของคุณแม่ด้วยอ่ะ
ผมเอาภาษาเลี้ยงได้เลี้ยงเจอ มีทางโอวันตินจ้าจ้ะ
แม่ดูแลตลอดแบบนี้เลยบอก โอ้คันหากันไปเงินเยอะแต่แม่วันนี้โอ้เนาะ
จ้ะ เขาบอกว่าให้ยายเอาเงินให้เขาจะได้ไปเที่ยว
โอ
แล้วเขาก็จะให้ยายกลับคืนร้อยล้านพันล้านเขาว่า
้ ว่างี้บ่แม่
จ้าสาธุ
ฝันบ่แม่
จ้า
ฝันต้องตัวไหน
เขามาเล่นด้วยกัน สองคนอ่ะจ้ะ
เดี๋ยวเราไปตามเลขแม่สถาพรโค้งสุดท้ายนะครับ แม่กำลังทำพิธีตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ จุดธูปไปแล้วนะครับ
จ้า
แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดู เอาสรุปเลขเราเงินเยอะนะแม่วันนี้เนาะ
จ้า
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้โหมา
สวัสดี FC ทุกท่านค่ะขอให้รวยขอให้รวย สาธุ
ครับ
จ้ะเลขงวดนี้ก็
ฝันไหมแม่ได้ฝันไหม
ฝันจ้ะฝันเห็นคนแก่
ฝันเห็นคนแก่
จ้า
คนแก่มายังไงแม่
ฝันเห็น
มา
ตาเซยายมีตาจันนั่งอยู่ตรงหลักกิโล
โอ
จ้ะ
้
ก่อนที่จะไปไหว้เมื่อวันพระ
แม่ไปทุกวันพระเลย
จ้า
ไม่เคยขาด
ไม่ขาดจ้ะ
อ๋อแต่ว่ามาที่บ้านก็มาไหว้ที่นี่ด้วย
จ้ะที่บ้านก็ไหว้ตรงนี้
อ๋อ
จ้ะ
ตรงนี้ก็เคยฝันแล้วไหมเนาะ
จ้ะ ก็ฝันว่าเทวดาน้อยเขามาแล้วเขาก็มาขออยู่กับยายพอตอนเช้ามาก็มาเห็น
จ้ะแล้วก็จุด
จอมปลวกตรงนี้จ้ะ
ก็เลยจุดเลขด้วย
ก็จุดธูป
เลขอะไรแม่เนี่ย
507
507อ๋อแม่ก็จุด507อ่ะ ที่แล้วก็
ได้ 507
แล้วเงินมาจากไหนแม่เนี่ยมาบ้าเยอะแยะเลย
เงินถูกหวยได้ค่ะ
เงินถูกหวย
เงินถูกหวยก็เอาให้
แบ่งพันเลยเหรอแม่
จะ
แบ่งร้อย
แบงค์พันแบงค์หมื่นแบงค์ร้อย
โอ้โห
อันนี้จุดธูปตรงนี้ค่ะ
อ่ะเราก็มาสรุปเลขของคุณแม่เลยนะครับอ่ะ
นี่
แม่ไปขอที่หลักกิโล
จ้ะขอที่หลักกิโล
สองงวดเลยแม่สองครั้งเอ้ยสองวันพระ
จ้าสองวันพระวันพระก่อนได้ตัวนี้
ตัวไหนแม่อ่ะ สรุปเลยครับวันนี้ในมันสะ
ตัวนี้
จ้ะ
712หรือ 772ค่ะอันนี้จุดธูป
อันนี้จุด
อันนี้เลขหลักกิโล คือเห็นตายายนั่งสามคน
ที่ฝันฮะ
นั่งยิ้มจ้ะ นั่งยิ้มอยู่ตรงนั้นในฝันก่อนวันพระพอวันพระก็ไปไหว้
จ้ะ
ก็ไปจุดธูปก็ได้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้554
ห้าสี่เรียงกันยังเลยจ้ะแม่
จ้ะแล้วก็อันนี้ล้วงปิงปองได้34จ้ะอันนี้เลขจุดธูปเลขล้วงปิงปองอันนี้เลขวันพระก่อนอันนี้เลขหลักกิโล หลักกิโล2079
โอ้ เลข
จ้ะ
โอ้
2079เลขหลักกิโลเพราะเห็นตายายนั่ง
นั่งอยู่ที่ 2079
สามคน นั่งอยู่ที่หลักกิโล2079เนี่ยจ้ะ
อ่ะ2079อ่ะเราจับเอากันแล้วกันเด้อถ้าชอบ
จ้ะ ชอบก็
เดี๋ยวเอาเลขที่แม่ชอบแล้วก็วงกลม
กลับไปกลับมาด้วยจ้ะ
กลับไปกลับมาลง
แม่ชอบตัวนี้ จ้ะ
ตัวไหนแม่ สามตัว
อันนี้ก็เอาด้วยจ้ะ แต่แม่ชอบตัวนี้กับตัวนี้
เป็นวงกลมให้นะแม่เนาะ
จ้ะ
772
7997จ้ะ772แล้วก็7997เนาะกลับไปกลับมาเนาะ
ครับ
จ้ะอันนี้เลขเทวดาน้อยตรงนี้
เลขเทวดาน้อย
จ้ะ
คือเลขที่จุด
5 จุดธูปได้507จ้ะ อันนี้เลขที่ไปจุดธูปที่บ้านที่บ้านแม่น่ะ
ครับ
จ้ะที่ตอนงวดที่แล้วจุดได้178เนาะ นี่งวดนี้เมื่อเช้าไปจุดได้252จ้ะ252จุดเมื่อเช้าจ้ะ
252
อันนี้เลขปู่ตา ที่บ้านพอ ไหว้ปู่ตาเดือน 6จ้ะ
ก็จดไว้หมดเลย
จ้ะจุดได้896เมื่อตอนเดือน3แม่จุดได้392ออก92
แสดงว่าเลขแม่นเหมือนกันเนาะแม่เนาะอ๋อสารปูตา
จ้ะ <laughs> ปู่ตา จ้า
แล้วฝันที่ฝันเห็นตาเซ
จ้า เห็นตาเซยายมีตาจันนะนั่ง
ครบเลย
จ้าสามคนนั่งยิ้มอยู่ ก่อนวันพระ2 วัน
ครับ
จ้ะ
นั่งยิ้มอยู่
นั่งยิ้มอยู่ที่หลักกิโล
ได้คุยอะไรไหมแม่ได้คุยกันบ้างไหม
ก็ โอ้อีหนูมาไหว้ตาไหว้ยายอีกแล้วบอกเขาว่านะแม่จ้าหนูจะมาทุกวันพระเลยคุณตาคุณยาย
ครับ
บอกเขา ยายสักเมตรจ้าสักเมตร
อ๋อ เกิดเขมรเย็บสักเขมร
จ้าจ้าโอ้มันกินเจ้ามูตีท้ายหนอตาจ้ามูรัวตารัวยายสมจุสมเหลี่ยมพอจุดธูปไปก็ได้ตัวนี้554ล้วงปิงปองได้34จ้ะ
ได้3 4ก็คือ
จ้ะ
แม่ สถาพรไปทุกตลอดทุกวันพระ
ทุกวันพระจ้ะ
วันพระเล็กวันพระใหญ่ไปหมด
ไปทุกวันพระเลย
ก่อนเขาเรียกว่าก่อน ไปวัดก่อน
จ้ะไปวัดกลับมาก็ไปไหว้ตาไหว้ยาย
ก่อนต่อ
จ้ะ ทุกวันพระ
ทำมาแบบนี้นานหรือยัง
อ๋อ
ตั้งแต่หลักกิโล
เกือบ30 งวดแล้วค่ะ
โอ้ตั้งแต่หลักกิโลดังตั้งแต่ย้าย
จ้า จ้าจ้า จ้า
ด้วยอะไรด้วย
ตั้งแต่อยู่ลาดยาง
อ๋อ
ตอนอยู่ลาดยางน่ะได้3 ตัว 2 ครั้ง012กับ919
ได้ตรงๆเลย
จ้ะ ได้ 3ตัว 2 ครั้งแล้ว
สามตัว
พอหลังนั้นมาก็ได้2 ตัวมั่ง3 ตัวมั่ง แล้วก็2 ตัวบน2 ตัวล่างอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
ก็เลย
ก็เลยไปไหว้ตาไหว้ยายทุกวันพระเลย
ทุกวันพระเลย
จ้ะ
อ๋อ
แต่งวดนี้ก็ตัวนี้แหละจ้ะ
จนกระทั่งฝันเห็นท่าน
จ้ะ
ว่ามาอีกแล้ว
จ้ะ
ตาก็มาอีกแล้ว
จ้ะ ตายายก็โอ้ยอีหนูมาอีกแล้ว
งวด ครับงวดที่แรกก็เข้าเต็มๆเนาะ
จ้า
ทั้งเสา
ก็ซื้อหัวหมูไป600เนาะก็ตี6006จ้ะ
ก็เอาที่บ้านอะไรนะบ้าน
จ้ะ จุดธูปก็ได้791ก็71179119เนาะ
ครับ
แล้วไปรื้อบ้านจุดธูป ก็ได้7โอ้ได้ 178ก็71178118
ครับ ก็เข้าอีกเต็ม
จ้ะ ก็หัวหมูแม่ก็ตีเป็นเลข9เนาะหัว
ๆครับ
ตีเป็น9 600 960 906อย่างนี้น่ะ จ้ะ
ครับแล้วตรงนี้แม่ไหว้ทุกวันพระเหมือนกันใช่ไหมแม่ที่นี่หรือว่า
จ้าจ้าจ้า ก็ไหว้ก็เส้นไหว้ทุกวันพระเลยจ้ะ
ก็มีนมมีอะไรให้แล้วก็
จ้ะ ก็เขาเป็นเด็กน้อย
โอ้นี่ตัวเลขนะอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วแต่ชอบนะแม่เนาะ
เด็กน้อยอายุประมาณ8-9 ขวบ
อ๋อ
ทั้ง
ที่แม่ฝันเห็นนะ
จ้ะทั้งเทวดาน้อยทั้ง นาคน้อยน่ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนก็อยู่บ้านยายนู่น
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีเพื่อน จ้ะแล้ว ตรงข้างหน้าทางเข้าเป็นหนองเข้ามาอยู่ในหนองนั้นเนี่ย
จ้ะ
เวลาเขาขึ้นมาเล่นกับ เทวดาน้อยเขาก็ขึ้นมา
อืม
จ้ะ ไม่ต้องเอาน้ำใส่โอ่งไว้ให้เป็น
จ้ะ
ให้เขาเล่น
ให้
เวลาเขาขึ้นมา
เขาเล่นตลอด
จ้ะ
ครับก็ได้โชคได้ลาภ
จ้ะ
ฝันว่าเขาอยากมาอยู่กับแม่ด้วย
จ้าคุณยายผมขออยู่ด้วยได้ไหม
เขาว่างี้เลยไหม
ตอนแรกๆเลยจ้ะ
อ๋อ
ฝันว่า เขาเหาะมาก็ใส่ผ้าสบายมัดผมจุก เหาะมา คุณยายผมขออยู่ด้วยได้ไหมอยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
จ้ะ ทีนี้พอตื่นเช้ามาแม่ก็มากวาดใบมะม่วงเนาะกองใบมะม่วงไว้ไงแต่ก่อน กวาดใบมะม่วงเห็นจอมปลวกเท่านี้จ้ะ
ครับ
นี่ก็ตั้งแต่รับเขาตั้งแต่ออกพรรษานะออกพรรษาเสร็จื
อ ม
จ้ะ ที่ฝันเห็นก่อนออกพรรษา
ครับ
แล้ว แล้วบอกเขาว่าจ้าอยู่ได้จ้าเดี๋ยวออกพรรษาแล้ว เดี๋ยวยายจะรับหนูนะลูกนะ ครับครับ หลังจากนั้นแม่ก็ถูกหวยมาตลอด
ถูกหวยมาตลอดเลย
จ้ะ ก็ได้น้อยมั่งบ้างมากบ้างจ้ะ
แต่พอมีปัจจัยไปซื้อผลไม้
จ้ะ พอได้ไปวัดไปวา ได้ไปทำบุญ จ้ะ
นี่ก็แบ่งปัน
พอได้
FC เนาะได้โชคลาภกับแบ่งปัน FC นะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วแต่ชอบกันแล้วกันเด้อนะครับเลขแม่ก็
จ้ะ
วงกลมให้แล้วนะแม่เนาะ
จ้ะก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเลย แต่ว่าก็มัน เป็นเห็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
จ้ะใจชอบ ก็ชอบหมดเลยแต่ว่าตัวที่หนักก็คือตัวนี้กับตัวนี้
ตัวนี้นะแม่นะหนัก
จ้ะ
<laughs> หนัก เลขตัวหนัก
<laughs> ตัวที่ชอบมากอัน
<laughs>
นี้ก็5 บาท 10 บาทซื้อไปเถอะเผื่อถูกจ้ะ
เนาะ เผื่อถูกนะถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็
จ้า
ผ่านได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้าแม่มีอะไรจะฝาก FC ไหม
จ้ะก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีให้ถูกหวยด้วยกันเด้องวดนี้
จ้า
รวยๆสาธุ
สาธุสาธุครับผมอ่ะนี่แม่สถาพรนะครับ โอ้ แม่นเลขถูกเลขมา หลาย เกือบทุกงวดก็ว่าได้นะครับแม่สถาพร
5 บาท 10บาทก็ดีใจแล้วค่ะ
นะครับเนาะถูกเลขจนมีปัจจัย
ไม่ต้องหวังนะเยอะหรอก
นะสาธุสาธุอ่ะ ครับขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะลำลากันไปสำหรับคุณผู้ชมนะครับขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีครับผมสวัสดีครับ